สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับหลายท่านที่ทักเข้ามาถามก็มีคนที่สนใจเหมือนกันนะครับกับ พิราบนะครับพิราบแข่งนะครับ หรือว่าพิราบบินนี่แหละนะครับหลายท่านก็คงจะ พอได้ยินนะครับพวกนี้จะตัวใหญ่กว่า พิราบวัดพิราบบ้านเรานะครับอันนี้คือเป็นสาย เอาง่ายๆเป็นสายนำเข้าสายนอกแล้วก็มีลูกผสมหลายอย่างครับหลายสายเยอะแยะมากมาย อันนี้มาดูพ่อแม่นกนะครับพอดี ฟัก ตัวออกมาได้2-3 วัน2 วันครับ ฟักวันที่3นะครับ ฟักวันที่3นะครับ แล้วอีกตัววันที่4พอดีเขาออกมากินอาหารครับ ก็เลย ให้พี่น้องได้ดู เด็กๆกันหน่อยแล้วกันนะครับไหนลูกไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย เพราะว่าถ้าเขากำลังฟักอยู่เขาจะหวงครับ ก็หวงแต่คู่นี้ไม่หวงมากนะครับ นี่ครับเด็กอีกตัวเล็กเนี่ยก็คือเพิ่งออกจากไข่เมื่อคืนนะครับเพิ่งออกจากไข่เมื่อคืน ตัวหนึ่งออกได้เว้นวันหนึ่งครับวันที่3วันที่4วันที่5กลางคืนนะครับออกวันที่5กลางคืนอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัวนี้นะฮะตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้แหละดูครับ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่า ความเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือว่าพัฒนาการเขาจะเป็นยังไงนะครับนี่ครับอันนี้คือพ่อกับแม่ นะครับ อันนี้พ่อแม่ คู่นี้ไม่ดุมากนะครับ ถือว่าไม่นั่นมาก นะครับดุอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ดุเกินนะครับไม่หวงมากจนเกินไปเราก็สามารถที่จะ ดูกับเขาได้นะครับ ดูครับดูพัฒนา อยากกินครับ ปล่อยไม่กวนเขานะครับ แต่ถ้าเป็นนกเขานะครับถ้าเป็นนกเขาถ้ากวนบางทีเขาก็จิกลูกครับ ทีนี้คู่นี้ก็ออกแล้วครับคู่นี้ออกมาแล้วคู่นี้ออกมากินเหมือนกัน ทีแรกว่าจะไม่ได้ดูแล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับพ่อดุมากดูครับตัวสั่นใส่เลย นี่ครับตัวพ่อดุมากเลยครับเอาเข้าไปนี่อันนี้ วันที่2นะครับอันนี้ ออกจากไข่วันที่2นี่ครับ โตกว่าหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็2นะครับโอ้โห กระเพาะอาหารเต็มเลยนะครับ อัดเต็มที่เลยครับอันนี้อาหารอุดมสมบูรณ์ ไม่ต้องห่วงครับช่วงนี้อัดเต็มที่ อันนี้เมื่อกี้ใส่ผงชมพูเข้าไปนะครับ ผงชมพูเข้าไปเขาจะกินดีครับ จะเป็นพวกในกลุ่มพวก นกหรือว่าพวกไก่นี่จะน่าจะรู้ดีนะครับตัวนี้ ตามร้านขายยาสัตว์ทั่วไป หลายท่านก็ สนใจครับ ซูมไม่ชัดชัดแล้วนะครับ พอใส่ผงเข้าไปแล้วเขาออกมากินด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีพวกอาหารไก่พวกธัญพืชนะครับพวกเม็ดข้าวโพดมี ถั่วต่างๆนะครับ มีข้าว มีมิลเลตนะครับที่ใส่เข้าไป ส่วนถาดนี้ก็เป็นอิฐแดงครับแล้วก็ เป็นดินเอียดนะครับที่ใส่ให้เขา คู่นี้สีมิลลี่นะครับตัวใหญ่ลุ้นดูว่าลูกจะเป็นอะไร ออกมาจะสี เหมือนพ่อกับแม่ไหมน่าจะต้องเหมือนครับเพราะว่าพ่อแม่เป็นสีเดียวกัน คู่นี้เป็นเทาครับดูครับ ส่วนคู่นี้เป็นกะทั้งคู่นะครับ กะดำตอนนี้กำลังผสมนะครับ พอไข่ชุดแรกเนี่ยเสียครับ ฟองหนึ่งแตกแล้วอีกฟองที่เหลือเน่าครับ เสียของเลยก็เลยให้เขาได้ฟักใหม่ ส่วนอีกคู่นี้กำลังฟักอยู่นะครับ กำลังฟักอยู่แต่มีไข่เดียวไม่มั่นใจเหมือนกันดูแล้วไข่ดูเหมือนกับจะใสๆ เหมือนกับไม่มีเชื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องลุ้นกันเดี๋ยวดูอีก อันนี้ก็ไข่วันที่16จริงๆก็ เนี่ย20วันแล้วจะ เกือบจะ20วันนะครับ ถ้าไม่ฟักเดี๋ยวก็ยังไงก็จะเอาไข่ออกนะครับอาจจะไม่มีเชื้อหรือว่าอาจจะ ช่วงที่เขาไข่ยังไม่ผสมดีเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องลุ้น2คู่วันนี้ไปนะครับดูครับ หวงมากครับดูตา ดุนะครับดุจริงๆเขาหวงลูกเขามาก ดูครับดูพี่น้องดูครับ เล่นไม่ได้แต่ตัวเมียนี้ไม่เท่าไหร่นะครับตัวเมียไม่หวงมากแต่ผู้นี้หวงมาก จิกเลยนะครับเขาในจิกเลยดูครับดู โอ้ยไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก เต็มชามเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องบำรุงกันหน่อยเขาเลี้ยงลูกครับ เราดูครับยังไงเดี๋ยวจะอัปเดต ให้พี่น้องได้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไง พัฒนาการนะครับ แล้วก็เนี่ยอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นลูกนกครับเป็นลูกนก ซึ่งก็ไม่กี่เดือนครับ ตัวนี้ เจ็บขา ก็ได้มาไม่มีคู่ครับก็เลยต้องแยกเขาไว้นะครับ แต่ตอนนี้หายแล้วแหละนะครับหายปกติแล้วแล้วก็ตอนนั้น ที่แบ่งมาก็คือผอม หน้าอกนี่คมเลยนะครับ แต่นี่น่าจะสมบูรณ์แล้วอัดให้กิน ตัวเดียวเลยนะครับ อันนี้แค่ลูกนกนะครับ นกกำลังเป็นหนุ่มครับ เต็มกรงแล้วจะได้ขยายจะได้ทำกรงให้ใหม่ครับ อันนี้ดูรูแล้วน่าจะเป็นตัวผู้ครับ พอร้องพออะไรอันนี้ถือว่าก็เริ่มสมบูรณ์แล้วนะครับเริ่มสมบูรณ์แล้ว สีสันขนอะไรเริ่มได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับอีกหนึ่ง แนวคิดแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ สนใจยังไงก็กดติดตามไว้นะครับ อันนี้เป็นทดลองเหมือนกันนะครับเป็นมือใหม่เหมือนกัน ก็อยากจะเอามาฝากพี่น้องกันครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเดี๋ยวจะอัปเดตเด็กๆให้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ